ขนมถ้วยค่ะ เสร็จแล้วจ้า หน้าเยิ้มเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก็จะชวนมาทำขนมถ้วยง่ายๆกินนะคะ เอาแบบง่ายๆเลย จากสิ่งที่เรามีนะคะ ไม่ต้องสรรหามาก ธรรมดาขนมถ้วยนี่ก็ต้องมีแป้งเท้ายายม่อมนี่นะ แต่เราไม่มีนะคะ เขาจะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมนิดหน่อยนะคะ แต่เราไม่มี เราก็จะใช้ส่วนผสมแค่ อันนี้คือแป้งมันหนึ่งถ้วยนี้ เอ้ย แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้านะ แป้งข้าวเจ้า อันนี้แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยนี้นะคะ อันนี้คือแป้งมันค่ะ แป้งมันนี่คือ อันเนี้ยจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือแป้งมันจะน้อย สมมุติว่า เอ่อ แป้งหนึ่งร้อยกรัม แป้งมันก็จะประมาณ ยี่สิบห้ากรัมนะคะ แค่นั้นนะคะ แล้วก็น้ำตาลก็แค่นี้ค่ะ อันนี้แล้วแต่คนชอบกินหวานหรือกินเปรี้ยวอีกละค่ะ กินหวานกินอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ อันนี้ค่ะคือแป้งที่ยายจะผสมนะคะ แล้วก็ตัวตัวนี้จะไม่มีน้ำกะทินะคะ อันนี้สำหรับกินคนเดียวประมาณสองวันหรือสามวันนะคะ ไม่ได้กินทั้งครอบครัวหรือไม่ได้ขายนะคะ แล้วก็ยายไม่มีใบเตยนะคะ ยายก็จะใช้น้ำมะลินะคะ น้ำมะลิเพื่อความหอมนิดหน่อยนะคะ อันนี้คือทำตามภาษายายนะคะ นะคะ เสร็จแล้วยายก็จะใช้น้ำลงไปนะคะ เอาหนึ่งถ้วยก่อน หนึ่งถ้วยตวงก่อน คือเราไม่ต้องตามสัดส่วนที่ว่าเขาจะต้องอะไรอะ เป็นขีดเป็นกรัมไม่ต้องค่ะ ตามเราผสมเลยค่ะ เราจะดูว่าแป้งเนี้ยเขาจะข้นหรือจะเป็นน้ำขนาดไหนนะคะ ผสมง่ายๆค่ะ ง่ายๆ ง่ายๆมากๆ ไม่ต้องพิธีรีตองมาก สมัยก่อนยายใช้แป้งสดอีกเช่นกันค่ะ คือใช้โม่โม่นะคะ แต่เดี๋ยวนี้ผสมด้วยแป้งข้าวเจ้า มันก็เลยต้องมีน้ำมีอะไรให้ระมัดระวังหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าทุกอย่าง แป้งข้าวเจ้าผงเนี่ยเขาจะผสมลำบากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยายคนให้เข้ากันก่อนนะคะ แป้งพยายามตีให้เนียนเลยนะคะ ผสมกันให้เนียนเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้องได้แบบนี้นะคะ ขนมถ้วยนะคะ แป้งก็จะไม่แข็งเกินนะคะ ก็ตีจนกว่าแป้งเขาจะเนียนนะคะ พอเขาเนียนแล้วเนี่ย เราก็พักไว้สักแป๊บหนึ่งดูอาการว่าแป้งเขาขึ้นแค่ไหนนะคะ เขาจะทำให้หนืดไหม อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม แป้งเขาจะติดตามทัพพีอย่างเงี้ย เดี๋ยวยายใช้ช้อนขูดออกก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งเขาเป็นฝุ่นนะคะ เขาก็จะ เราต้อง เราต้องทำให้เนียนจริงๆ ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งจะเป็นก้อนนะคะ ทำง่ายๆขนมถ้วย อยู่ที่แป้งที่เราผสมนี่แหละค่ะ ถ้าผสมแข็งเขาก็จะแข็งนะคะ บ้านยายอยู่ไกล เอเชียช็อปนะคะ ซื้อกินมันก็ลำบาก ทำกินเองค่ะ มีอะไรก็ใส่ลงไป เราทำตามสูตรไม่ได้หรอกค่ะ เพราะเราอยู่ต่างแดนนะคะ ต้องไปหาสรรหาซื้อมาอีก แล้วของก็แพงค่ะ อันนี้คือแป้งเนียนแล้วนะคะ แล้วอย่างนี้เลยค่ะ โจ๊กๆอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นนมครกเขาจะแข็งไปหน่อยนะคะ จะต้องผสมน้ำเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้ค่ะ คือแป้งนมถ้วยนะคะ ได้อย่างนี้ค่ะ ให้ได้อย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็พักแป้งตัวหนมถ้วยไปก่อน ทีนี้จะมาดูหัว มา มาดูละ อ่า หน้ากะทิ หน้า หน้าหนมถ้วยค่ะ ถ้วยเราก็จะมีเช่นเดิมนะคะ อันนี้จะเปลี่ยนไปจากน้ำเป็นกะทินะคะ กะทินี่ใช้หัวกะทิเลยนะคะ แล้วก็น้ำประมาณ ประมาณนี้เลย แล้วก็อันนี้คือแป้งมันค่ะ อันนี้คือแป้งข้าวเจ้าค่ะ หน้าเขาจะอ่อนกว่าตัวนิดนึง ก็คือแป้งจะอ่อนกว่านะคะ ทีนี้ยายก็จะมาผสมดูว่าเขาได้ ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนหน้าเนี่ยเขาจะเค็มนะคะ เขาจะออกเค็ม เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเอาเกลือมาใส่นะคะ ใส่เกลือนิดเดียวพอค่ะ แค่เค็มปลาแรมปลาแรมพอ ไม่ต้องเค็มปี อันนี้คือเกลือค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลองมาคนดูว่าเขาข้นแค่ไหนนะคะ เราก็จะคนให้แป้งเนียนเหมือนเช่น เช่นกับตัวเหมือนกันค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวยายคนก่อนนะคะ เหมือนกันค่ะ เราต้องตีแป้งให้เนียนนะคะ จะต้องไม่เป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ ใช้ที่ปั่นก็ได้ค่ะ ที่ ที่เขาตีแป้งนะคะ ที่เป็น เอ่อ เป็นซี่ๆนะคะ เป็นลูกกลมๆ เหมือนตีไข่อะค่ะ ใช้ได้ แต่ยายอะทำง่ายๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ละเอียดเอง ละลายเองนะคะหน้านี้จะใส่น้ำมะลิด้วยก็ได้นะคะ มันจะได้เพิ่มความหอมขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปหา เอ่อ ใบตงใบเตยที่ไหนหรอกค่ะ เพราะใบเตยมันก็ใส่น้ำใส่ ใส่ไอ้กระป๋องมา มันก็ไม่ได้หอมอะไรนักหนาหรอก เพราะยายเคย เคยเอามาแล้วนะคะ ถ้าเป็นสี อย่างทำขนมชั้นหรือขนม เอ่อ รสช่องอะไรมันก็ได้ค่ะ แต่ว่าเอามาทำอย่างเงี้ย เราเปิดกระป๋องหนึ่งมันไม่คุ้มกันอะเดี๋ยวต่อไปถ้ามีใบเตยผงยายจะเอาใบเตยผงมาใช้นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเราเขาวิวัฒนาการเขาเยอะนะคะ อย่างเช่นมะนาวก็เป็นมะนาวผงก็มี กะทิผงก็มี ไม่ต้องไปฝัน เอ่อ ฝนฝายอะไรมากมายนะคะ นี่คะ เริ่มเนียนแล้วค่ะ อันนี้ไว้หยอดหน้านะคะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวยายจะเริ่มหยอดแล้ว เออว่าแล้วเดี๋ยวยายใส่น้ำกะทิลงไปหน่อยดีกว่า เอ้ย น้ำมะลิลงไปหน่อยดีกว่า เพื่อความหอมนะคะ เพื่อเป็นการที่น่ากินยิ่งขึ้นนะคะ นิดหน่อยพอค่ะเพราะน้ำมะลิเขาหวาน <laughs> เดี๋ยวจะไม่กลมกล่อมนะคะ นี่ค่ะ จะได้เนื้อเนียนอย่างนี้นะคะ เนื้อเนียน อันนี้ อันนี้คือฟองแป้งนะคะ เดี๋ยวยายจะตีสักแป๊บหนึ่ง ก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะไอ้นี่ เพราะยายต้องรอไฟ ไฟร้อนด้วยตอนนี้ ตอนนี้เราก็จะมาทำการหยอดขนมถ้วยนะคะ หยอดประมาณครึ่งถ้วยพอ นะคะ หยอดครึ่งถ้วยพอนะคะ ถ้วยล้นเกินอันนั้น อันนั้น อันนั้นไม่ได้ อันนั้นเยอะเกิน เดี๋ยวน่าจะไม่เยอะนะคะ ถ้วยรู้สึกจะเอียง อันนี้เยอะเกินนะคะ เอาออก เดี๋ยวมันจะไม่ได้รสชาตินะคะ ทุกครั้งที่จะใส่แป้งจะต้องคนทุกครั้งนะคะ เพราะแป้งเขาจะนอนก้นเร็วมาก อันนี้ เพราะว่าเขาเป็นแป้งล้วนๆ อันนี้ก็ถ้วยเอียง ซึ้งมันเอียงหรือว่ายังไง ซึ้งมันบุบหรือว่ายังไง เราจะนึ่งตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยมานึ่งหน้านะคะ หยอดเหมือนหยอดขนมครกอะ แต่ขนมครกเขาจะหยอดหน้าเต็มเลยนะคะ เราก็จะเอาขึ้นเตานะคะ ขึ้นซึ้งนึ่งค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาหยอดหน้านะคะ หยอดหน้ากะทิค่ะ ทำกินง่ายๆค่ะ ขนมถ้วย ไม่ยากไม่เย็นอย่างที่คิดนะคะ ร้อน <laughs> เตาร้อน ทีนี้เราก็ปิดฝาไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดได้นะคะ แล้วก็ได้เวลาสุกนะคะ สุกก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันดูนะคะ ว่าเขาแข็งหรือว่านิ่มนะคะ อันนี้คือซึ้งแรกนะคะ แต่ยายคิดว่าพอดี เพราะว่ายายผสมจะพอดีตลอดนะคะ อันนี้ก็จะผสม เอ่อ ซึ้งต่อไปค่ะ ก็คือทำซึ้งต่อไปนะคะ ซึ้งนี้รู้สึกว่าจะบวมแล้วทำให้ขนมถ้วยเอียงนะคะ เราก็ต้องคนเหมือนเดิมนะคะ แป้งต้องคนตลอดนะคะ แล้วเราก็จะหยอดค่ะ เอียง ต้องหาวิธีใหม่ ไม่ให้เขาเอียง ยายก็จะทำแค่ประมาณสองซึ้งนะคะ เพราะว่ากินคนเดียว สองซึ้งนี้ก็กินไปหลายวันละค่ะ ก็คือประมาณสามวันนะคะ จะไม่เสียค่ะ ไม่ต้องเข้าตู้เย็น เพราะช่วงนี้หน้าหนาวค่ะ บางถ้วยก็จะแป้งเยอะไปนิดนึง เดี๋ยวมันจะไม่กลมกล่อมนะคะ อย่างเงี้ยเยอะไปนิดนึงเอาออกมา ก็เอาไปตั้งอันนี้คือซึ้งที่สอง อันนั้นคือของที่เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าเนื้อหนมถ้วยจะร่อนเลยนะคะ จะร่อนแล้วก็นิ่มแล้วก็นุ่มเลยนะคะ ดูสิคะ นี่ค่ะ เนื้อหนมถ้วยนะคะ นี่ค่ะ จะได้อย่างนี้เลยค่ะ และแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ หนมถ้วยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ อันนี้หนมถ้วยของยายค่ะ เดี๋ยวยายจะลองแบะดูซิว่ามันน่ากินแค่ไหน เมื่อกี้ลองชิมดูแล้ว นิ่มมากค่ะ ดูสิคะ หน้าเยิ้มเลยค่ะ นิ่มมากเลยนะคะ ชิมดู อร่อย หน้าหน้าเค็มนิดๆ ตัวหวานหน่อยๆ เข้ากันดีค่ะ แล้วจ้า ขนมถ้วยนะคะ อยากกินก็ทำกินค่ะ มีอะไรก็ใส่ลงไป ไม่ต้องรอเครื่องครบหรอกค่ะ ถ้ารอเครื่องครบเราก็ไม่ได้กินนะคะ เดี๋ยวจะลองปาดถ้วยนี้กินดู อีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะ